เที่ยวสวนครับ เบื่อแล้วเหรอ แล้วมั่งคั่งมีไหน วาฟเฟิล มั่งคั่งมีไหน อยู่คนละมุม ห้ามออกนะ ห้ามออกนะ อันตรายรถ มะม่วงต้นนี้ก็ให้ผลผลิตแล้ว เก็บไปล็อตหนึ่งแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ตัดแต่งกิ่ง ให้มันไม่สูง ให้มันเป็นต้นเตี้ยๆ ต้นเตี้ยๆ แต่ให้ผลผลิตบ้าง ไม่ให้มากก็ไม่เป็นไร ไม่อยากให้ต้นไม้สูง ดูแลยาก ตรงนี้ก็ ซื้อกระถาง เป็นบล็อกหินปูน มาปลูกผักชีผักกาด ต้นหอม แล้วก็นี่ภูมิใจมากเลยกับ ต้นทุเรียน ภูมิใจสุดๆ หนึ่งต้น ปลูกในบ้านจัดสรรรอดหรือไม่ไม่รู้ ใช่ไหมวาฟเฟิล สถานที่ท่องเที่ยว